ซินเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ซื้อเป็ดนะ ซื้อเป็ด ร้านเดิมนะเพื่อนๆ มาซื้อเทียนแดง ซื้อเทียนแดงร้านเดิมครับที่เคยมาซื้อ ของเต็มเลย งัว
อัดวัว
<laughs> อาม่าเขาบอกว่านะครับ เวลาไหว้พระภูมิศาลเจ้าที่ใช่ไหมอาม่า ตรุษจีน
เนี่ย
ไหว้จีตั๋วเอี๊ยะนะ ควรจะต้องมีเต่างัว
ไม่ใช่ ไหว้อากงอาม่า
ไหว้อากงอาม่า
จูเอียกงนี่ไม่ต้อง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เต่างัว
เต่ากัว
เต่ากัว
เออ อยู่ชั้นละ
อ๋อ เต่ากัวนะ ก็คือ
ก้อนสีเหลืองๆ อ่ะ
ก้อนสีเหลืองๆ นะ
สีแดงๆ
จีตั๋วเอี๊ยะก็ไหว้ส้มนะครับผม
อันนี้แล้วถ้า
เต่ากัวนะครับผม เป็นก้อนสีเหลืองๆ
เจ๋งๆ หน่อยแล้วก็ซื้อพวงลำไยมาสักพวงหนึ่ง
ต้องมีพวงลำไยสักพวง <laughs> อาม่าเขาชอบรับประทานนะครับ เจ้าเอาจีตั๋วเอี๊ยะ
ไม่ บอกตีจูเอียกงนะ พาลูกค้ามาเยอะๆ ว่าขายของ
อ๋อ ครับ ครับ
เนี่ย แล้วเรา
เต่ากัว
มันไอ้ลำไยมันมาก็มาเป็นพวงเลยนะ
ฮะ
แค่นี้เอง
ครับ ก็คือว่าอธิบายเรื่องเต่ากัวหน่อยอาม่า มันเป็นเต้าหู้นี่เอง ที่เอามาทำผัดไทยถูกไหม
เออ ใช่ แต่
ที่เขามาทำผัดไทย โอเคนะ
ไม่ใช่เต้าหู้ เต้าหู้มันสีขาว
เต้าหู้สีขาว
เต้ากัวสีเหลือง
โอเค รู้กัน
อย่างนี้ไหว้เฉพาะบรรพบุรุษเท่านั้นเอง ก้อนหนึ่งมาแล้วก็ใส่ชามแล้วก็ขึ้นไปไหว้
ตามตำนานแล้วความเชื่อก็คือว่าก้อนตัวนี้คือใบเบิกทางถูกไหมอาม่า
โอ้โห ดีทุกอย่างเลย เงินทองไหลมา อย่างนี้
อย่าลืมนะ
แล้วตี่จูเอียกงเนี่ยก็ไหว้ส้ม
ครับ
พอ
โอเค
โอ้โห ตี่จูเอียกงนี่
ก็เอาเป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ นะ จากผู้มีประสบการณ์ชีวิตสูงนะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะ มาแนะนำบอกเพื่อนๆ กันครับ จะได้มีความเฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันนะ
เออ อย่างนี้สิ
บ๊ายบาย สวัสดีครับนะ เคล็ดลับดีๆ มาฝากนะครับ